สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเจอกันนะคะกับช่องมาริสา channel กันเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆเราอยู่กับบอนสีบับเบิ้ลกันนะคะบอนสีบับเบิ้ลนะคะลักษณะบอนสีบับเบิ้ลนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ก็คือใบที่แก่จัดแล้วนะคะ ลายกระดูกจะเป็นสีเขียวเขียวขี้ม้าเขียวเข้มเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนใบสีของเขาจะเป็นใบสีแดงก่ำแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นรูปหัวใจค่ะ แดงสวยเข้มแบบนี้นะคะ เพื่อนๆมีกันหรือยังคะ วิธีการดูแลนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆมาทำการวิธีการดูแลกันนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ จับใบไหนใบไหนนะคะ ก็มีแต่ใบที่แข็งแรงเลยทุกใบเลยนะคะ ไม่มีใบไหนที่อ่อนปวกเปียกเลยนะคะ สำหรับปุ๋ยที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ เพื่อนๆที่เราใส่ลงไปนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะบอนสีก็จะแทงหลอดแทงหน่อออกมาได้ง่าย ๆ แบบนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆเราก็มาคลิปเพียงสั้นๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมาริสา channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ